ชานนท์ คนบ้าบอลสวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 นะครับก็ยังอยู่ในศึกยูโร นะครับรอบคัดเลือกนะวันนี้เลือกคู่เด่นคู่ดังมาทั้งหมด 4 คู่เช่นเคยครับจอร์เจียเจอกับสเปนครับเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีนะครับเตะเร็วเลยนะฮะแล้วก็โยกไปทางเวลา 01:45 นาทีครับสโลวาเกียเจอโปรตุเกสนะครับโครเอเชียเจอลัตเวียแล้วก็ไซปรัสเจอกับสกอตแลนด์นะครับ สีตัวชัวแน่วันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับหวังว่าคลิปวันนี้จะออกมานะครับถูกอกถูกใจทุกท่านแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านของการลงทุนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปลุยกันเลยนะ ก่อนอื่นสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยครับฝรั่งเศสเอาชนะไอร์แลนด์ไป 2-0 นะครับเป็นไปตามคาดนะก็ น่าจะยิงอีกสักเม็ดครับให้ราคามันเต็มนิดหนึ่งนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ครับหวดกรีซไปถึง3-0นะครับก็ผิดคาดเหมือนกันครับสำหรับตัวนี้ ส่วนฮังการีกับเซอร์เบียครับเอาชนะไปฮังการีเอาชนะเซอร์เบียไปได้เป็นไปตามคาดเลยนะครับถือว่าพลิกล็อกเลยทีเดียวก็ว่าได้ นะครับแล้วก็เดนมาร์กไม่สามารถก้าวผ่านในเรื่องของราคาได้ดังนั้นเมื่อวานพลาดแค่กรีซตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันนี้มาลุยกันต่อกับอีก4ตัวที่เหลือนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยสำหรับ ฟุตบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์บอลวันนี้ครับวิเคราะห์บอลคู่จอร์เจียกับทางด้านของสเปนนะครับเปิดหัวกันมาเลยสำหรับคู่นี้เตะเร็วกันนิดนึงนะครับก็ วันนี้สเปนบุกมาต่อนะครับลูกครึ่งก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะเป็นต่อถึง 2 3 เกือบ6เท่าเลยทีเดียวนะ6เท่าก็ว่าได้นะครับเกือบเลยนิดๆดังนั้นโอกาสที่สเปนจะชนะในนัดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับสูงต่ำไปที่2ลูกครึ่งครบ3นะครับยิง3เมตรยังได้กินแค่ครึ่งครับดังนั้นวันนี้เป็นบอลหน้าเดียวอย่างชัดเจนครับสเปนจะเลียงหน้ายิงก้าวผ่านในเรื่องของราคาได้หรือไม่แค่นั้นเองนะครับถ้าต่อมาลูกครึ่งนี่อาจจะยืนที่2เมตร นะครับสกอตแลนด์อยู่อันดับที่1ครับในกลุ่มนี้นะครับส่วนสเปนเตะแค่2แมตช์นะครับอยู่อันดับที่4เลยนะดังนั้นก็ต้องไล่เรียงกันต่อไปเหมือนกันครับสำหรับสเปนนะฮะส่วนจอร์เจียอยู่อันดับที่3ครับเตะ1เกมเตะ3เกมชนะ1เสมอ1แพ้ไป1ส่วนสเปนครับชนะ1แพ้1นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับสำหรับใน เกมใน กลุ่มนี้นะไม่ปีนี้ไม่ค่อยที่จะวาดโชว์ผลงานโหดนะอาจจะ drop ลงไปเหมือนกันนะครับ สเปนกับจอร์เจียเคยเจอกัน5นัดหลังสุดครับสเปนกดไป4เกมแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเป็นเกมกระชับมิตรแต่ถ้าเป็นเกมจริงจังเนี่ยสเปนนะครับกดจอร์เจียผ่านทุกเกมเลยนะครับเวิลด์คัพปี 2021 กดไป 4-0 นะครับแล้วก็นะครับรอบคัดเลือกก็กดไป 2-1 ก็แต่ว่าในเรื่องของการกินราคาเนี่ยทางด้านของจอร์เจียทำได้ดีกว่านะครับกินราคาไปถึง4เกมจาก5เกมดังนั้นสถิติในการทำเงินเนี่ยอาจจะอยู่ที่จอร์เจียด้วยนะครับ 3 เกมของจอร์เจียในรายการนี้เกมแรกเสมอนอร์เวย์ครับแพ้ชนะไซปรัสแล้วก็แพ้กับสกอตแลนด์ 2-0 นะฮะก็ลุ่มๆดอนๆกันอยู่แต่ว่าในการทำเงินก็ โอกาสดีเลยนะครับเป็นต่อเนี่ยนะฮะกินไปแล้วก็เป็นรองในบ้านนอร์เวย์เนี่ยเสมอเป็น 1-1 เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของสเปนเนี่ยไปเตะเนชั่นลีกนะครับแพ้โครเอเชียแล้วก็เสมอโครเอเชียนะครับแล้วก็ชนะอิตาลีมานะก่อนหน้านี้นะครับในรายการนี้2เกมเนี่ยแพ้สกอตแลนด์นะครับแล้วก็ชนะนอร์เวย์ 3-0 นะครับเกมในวันนี้เกมเยือนแรกเนี่ยแพ้สกอตแลนด์นะดังนั้นเกมนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าสเปนจะนะครับทำได้ดีหรือไม่เหมือนกันในราคาแบบนี้ครับสูสีกันทั้งคู่นะไม่ต่างกันครับสำหรับราคาลูกครึ่ง นะ จอร์เจียจะเจอทางด้านของนอร์เวย์ครับอีก4วันถัดไปแล้วก็สเปนเจองานง่ายเหมือนกันครับกับไซปรัสนะครับสุดท้ายแล้วทีมใหญ่ๆมันต้องดิ้นรนเพื่อเข้ารอบอยู่ดีนะครับจอร์เจียตัวคาวาสคิเรียนี่นะครับตัวหลักของจอร์เจียเลยนะส่วนตัวอื่นก็ต้องอย่างว่านะครับการัคาเซียนะครับคาราบาซี่นี่ดาวารี ก็ไม่ค่อยที่จะเด่นจะดังสักเท่าไหร่เหมือนกันครับสำหรับจอร์เจียส่วนสเปนนะครับก็เป็นตัวเก๋าอย่างโมราต้านะครับเพนโนกาบี้นะครับจอร์ดี้อัลบ้านะฮะก็รุสพีน่านะครับอาเซนซิโอเอร์นันเดสนะครับโรดิโก้นั่นเองนะโรดี้นะฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับนักเตะก็น่าจะเป็นตัวหลักทั้งหมดเลยครับอาเซนซิโอโมราต้านะครับดานิโอโมกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับ นะครับอาร์บีไลป์ซิกนะครับถ้าผมจำไม่ผิด นะครับก็กาบี้นะครับโรดี้ฟาเบียนรูนะครับรุสพิน่านี่นะครับก็เป็นตัวหลักทั้งหมดนะครับอยู่ในไซมอนนะครับ ส่วนทางด้านของจอร์เจียก็คงจะฝากความหวังไว้ที่ตัวเดียวแหละครับสตาร์ดังของนาโปลีนะครับคาร์ลเชเรียนะ ดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่าเป็นบอลหน้าเดียวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สเปน แต่ว่าสเปนเนี่ยยังคงเอาแน่นอนไม่ได้สำหรับในรายการนี้นะครับในการต่อลูกครึ่งผมคิดว่าน่าจะยืนที่เม็ดเดียวอ่ะมีเห็นกันแน่ครับสเปนพักหลังมาค่อนข้างที่จะเน้นผลพอสมควรเลยนะครับแล้วก็จอร์เจียเมื่อเจอกับสเปนเนี่ยนะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเสียประตูน้อยเลยทีเดียวนะครับ 2-0 2-1 นะครับแต่ว่าถ้าเล่นในบ้านของจอร์เจียไม่ขาดเลยนะครับอยู่ที่เม็ดเดียวทั้งหมดดังนั้นผมอิงราคานะครับราคาต่อน้อยด้วยนะบุกมาต่อแค่ลูกครึ่งเองฮะยังไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ดังนั้นจอร์เจียอาจจะยันอยู่สัก1เม็ดก็เป็นได้นะครับดังนั้นคู่นี้ผมคิด นะครับก่อนนี้มันยังต่ำคือมัน2เม็ดเลยนะครับดังนั้นคู่นี้ผมมองว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับสเปนไม่น่าจะก้าวผ่านในเรื่องของราคาได้แต่ผลแพ้ชนะอยู่ที่สเปนอยู่แล้วฟันธงครับ คู่ถัดไปฮะสโลวาเกียเจอกับทางด้านของโปรตุเกสนะครับเกมในวันนี้ก็โปรตุเกสได้เปรียบอยู่แล้วนะครับวันนี้บุกมาเยือนเนี่ยต่อลูกหนึ่งลูกนะครับไหลไปเป็นลูกควบแล้วนะครับอัตราการต่อรองเนี่ยในราคาพูเนี่ยโอกาสจบเสมอค่อนข้างยากด้วยนะครับจ่ายถึง 4.0 นะแล้วก็เป็นต่อนะครับ3 4 เกือบ4 เท่ากว่าๆเลยทีเดียวฮะสำหรับทางด้านของโปรตุเกสนะฮะสูงต่ำไปที่2ลูกครึ่งนะครับไม่แน่นะมันอาจจะเปิดมาเฉือนก็เป็นได้นะครับ ในกลุ่มนี้ครับโปรตุเกสยังคงไม่แพ้ใครครับเก็บไปแล้ว12แต้มครับยิงไปได้ถึง14ประตูนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีสุดๆจริงๆครับส่วนสโลวาเกียก็ไม่น้อยหน้านะชนะ3เสมอไป1นะครับเก็บไป10แต้มนะฮะยิงไป5ประตูเสียไป1ประตูแค่นั้นเองนะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันในรอบคัดเลือกนะครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสทำได้ดีกว่านะครับเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี 2005 นู่นเลยค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับในนัดล่าสุดโปรตุเกสเอาชนะไป 2-0 ก่อนหน้านี้เสมอกันนะครับในบ้านของสโลวาเกียนะครับ3เกม4เกมที่ผ่านมาในรายการนี้นะครับก็ไม่แพ้ใครครับนัดแรกเปิดมาเสมอลักเซมเบิร์กครับแล้วก็ค่อยขยับฟอร์มขึ้นมาก็ชนะบอสเนียฮะชนะไอซ์แลนด์แล้วก็ชนะลิกสเตนสไตน์นะครับแต่ว่าการทำเงินในนัดล่าสุดเสียไปนะครับชนะแค่เม็ดเดียวแค่นั้นเองครับสำหรับสโลวาเกีย ส่วนทางด้านของโปรตุเกสครับ4นัดรวดครับหวานเจี๊ยบนะครับ 4-0 6-0 3-0 1-0 นะครับก็กดยับเลยแต่ว่าเจอกับก็อย่างว่านะฮะเจอกับทีมเล็กๆมันทีมชาติเล็กๆอ่ะมันก็วัดอะไรกันไม่ได้เหมือนกันครับเจอกับสโลวาเกียค่อนข้างที่จะ เอาหน่อยนิดนึงนะครับสำหรับทางด้านของโปรตุเกสนะ โปรตุเกสเล่นราคาลูกควบแบบนี้กินแค่2เกมครับในเกมเยือนย้อนกลับไปเมื่อปี 2011-2015 นู่นเลยแต่พักหลังมาเจอฮังการีอิหร่านหรือว่าไอร์แลนด์เนี่ยนะครับไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ สโลวาเกียจะเจอกับลิกเกนสไตน์ใน3วันถัดไปครับส่วนโปรตุเกสเจองานง่ายนะครับกรุ๊ปนี้เป็นกรุ๊ปง่ายอ่ะผมมองว่าแบบนั้นนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับวันนี้นำทีมคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเจ้าพ่อตัวทีมก็อาจจะลงอยู่แล้วนะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูว่านะครับมีราฟาเอลเลอาครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเบอร์โดซินวานะครับบูโน่เฟอร์นันเดสรวมถึงนะฮะชาวปริญญานะครับแล้วก็ดิโก้ดารอสนะครับฝั่งขวาเป็น เจ้าคอนเซโลนะครับแล้วก็นะฮะเพเรรานะครับรูเบนดิอาสนะครับก็นะครับอันโตนิโบซิมบาผู้สับประตูเป็นทางด้านของดิเอโก้คอสตานะครับก็ถือว่าชุดหลักชุดใหญ่อยู่แล้วโปรตุเกสนะครับไม่ฝอยทองชุดใหญ่ลงตลอดเลยนะครับรวมถึงข้ามฝั่งไปดูทางด้านของสโลวาเกียบ้างนะครับโทมัสนะครับซูสโรฟนะครับโด โบเซนิชนะครับโรเบิร์ตมาร์กนะครับตำแหน่งปีกซ้ายยังไม่รู้ว่าใครจะลงเหมือนกันนะครับโรบอสกานี่นะครับแล้วก็ควิชกาปีเตอร์เพโรริกส์ครับมิรานสกิเนีย นะครับก็คุ้นชื่อคุ้นหูไม่กี่ตัวนะครับฟาโรเดนิสนะครับดาวิสเน่นะครับฮันสโคผู้รักษาประตูเป็นตินนะครับดูบัฟก้านะฮะก็เป็นดูบัฟก้ากับทางด้านของสกิเนียอะไรแค่นั้นเองนะฮะที่ไม่กี่ตำแหน่งอะนะครับแต่สโลวาเกียเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะมีทีมเวิร์กทีมชาติในค่อนข้างดีนะครับถ้าใครที่ติดตามจริงๆพูดยากเหมือนกันครับสำหรับในรายการนี้ครับแต่ว่าซาโบเบตเนี่ยเจ้าพ่อเนี่ยไหลไปแล้วนะครับจากรูปไหลไปเป็นลูกควบเนี่ยค่อนข้างที่จะมองว่าในคู่นี้เนี่ยโอ้โหนะครับราคาเปิดมาตั้งแต่วันที่15เดือน8นู่นเลยนะครับยืนอยู่ที่1ลูกมาตั้งนานนะครับแล้วก็เพิ่งมาไหลวันที่30นี่เองแล้วก็จะไหลๆยาวมาแน่นิ่งราคาค่าน้ำพลิกไปด้วยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้โปรตุเกสโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับ สูงเลยแหละนะฮะจากราคาที่ออกมานะดังนั้น มันชั่งใจเหมือนกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับสโลวาเกียก็ทำได้ดีนะครับในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับก็ยังลุ้นเบียดกับทางด้านของลักเซมเบิร์กกันอยู่นะครับ7กับ10เนี่ยแต่ทางด้านของโปรตุเกสเนี่ยหนีไปไกลอยู่แล้วนะครับทั้งคู่เคยเจอกัน2เกมก็ผัดกันกินผัดกันไปผัดกันมาเหมือนกันครับแต่เกมในบ้านย้อนกลับไปเมื่อปี25ค่อนข้างที่จะเหนียวจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของสโลวาเกียนะ ก็ชั่งใจเหมือนกันครับว่าโปรตุเกสจะทำได้ดีหรือไม่แล้วก็โปรตุเกสเล่นราคาลูกควบแบบนี้นะครับมัน2แง่3แง่ว่าโปรตุเกสจะ บุกมาแค่เม็ดเดียวเหมือนกันนะสำหรับราคาที่ออกมาแบบนี้นะราคามันพลิกฝั่งเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เกมในวันนี้เนี่ยราคาไหลส่งทางด้านของโปรตุเกสพอสมควรเลยแล้วก็ไหลส่งค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ต้องเช็คดีๆกันก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้น ผมมองว่าสโลวาเกียในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรฮะในเรื่องของราคาอาจจะติงๆนิดหนึ่งครับลูกควบเนี่ยนะมันก็วัดกันอยู่ดังนั้นผมมองว่าเกมวันนี้สโลวาเกียน่าจะโชว์ฟอร์มในบ้านได้ดีพอสมควรครับเลือกเชียร์ในบ้านแต่ว่าโอกาสเนี่ยนะฮะแพ้เนี่ยก็มีสูงเหมือนกันนะดังนั้นอาจจะยันในเรื่องของราคากินหูไปครับสำหรับคู่นี้นะฮะคู่ถัดไปครับโครเอเชียเจอกับทางด้านของลัตเวีย นะครับก็ ลุ้นกันดูว่าเกมนี้จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าโครเอเชียเนี่ยนะฮะต่อยับเลยนะครับบอลหน้าเดียวครับต่อถึง2ลูกครึ่งนะครับเป็นต่อถึง11เท่าครับไม่ต้องพูดถึงนะครับโอกาสจบเสมอไม่มีอยู่แล้วดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าโครเอเชียจะรับคมได้เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับในกลุ่มนี้ตุรกีอยู่อันดับที่1ครับโครเอเชียอยู่อันดับที่3แต่เตะไป2เกมเองนะครับก็ยังคงมีโอกาสขึ้นที่1เหมือนกันครับสำหรับโครเอเชียชนะ1เสมอ1ส่วนทางด้านของลัตเวียครับเตะไป3เกมแพ้รวดเลยนะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันครับ 2-0 3-0 ฟาดเรียบครับสำหรับโครเอเชียนะหน้าเดียวอยู่แล้วนะครับโครเอเชียก็เตะกับเนเธอร์แลนด์แล้วก็เตะกับสเปนมาในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับส่วนในรายการนี้ชนะตุรกีกับ เสมอเวลนะครับก็ฟอร์มยังคงลุ่มๆดอนๆครับเน้นไปที่ผลเสมอซะส่วนใหญ่ครับสำหรับทางด้านของโครเอเชีย นะครับส่วนทางด้านของรัสเวียฮะในรายการนี้3เกมที่ผ่านมาครับแพ้เวล นะฮะแพ้ตุรกีแล้วก็แพ้อาร์เมเนียด้วยนะครับแต่แพ้ไม่ขาดนะ 1-0 2-1 3-2 ครับแพ้เพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองนะครับค่อนข้างที่จะเหนียวเหมือนกันครับแล้วก็เก็บราคาทำได้ดีด้วยนะสำหรับทางด้านของรัสเวียนะครับส่วนโครเอเชียครับกับราคา2ลูกครึ่งแบบนี้กินมาเหมือนกันครับส่วนรัสเวียนะครับกินให้เห็นบ่อยๆครับกินโชว์เลยนะครับถึงว่าจะต่อเยอะแต่กูก็เหนียวเหมือนกันประมาณนี้นะครับสูงต่ำก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่สำหรับทั้งคู่ นะฮะก็ตัวผู้เล่นของโครเอเชียก็น่าจะใช้ชุดที่ดีที่สุดแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันบ้างนะครับก็นำทีมโดยนะครับมาริโอปาซาริชนะครับอันเดกามาริชนะครับลูก้าโมดิชนะครับมาริโอโกวาซิชนะครับแล้วก็มาเชโลโบโซวิชนะครับก็เป็นตัวหลักทั้งหมดเลยนะครับอีวานเปริซิชอะไรประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านของรัสเวียก็ไม่น่าที่จะรู้จักกันเยอะนะครับมาซิสออชนะฮะแค่นั้นเองนะครับ ซิคานิกนี่นะครับสเรเจฟ นะครับโจคอฟสกิสนี่ครับอาเวสจูเนนเซมนะครับโทเบอร์นะฮะโรเอสนะครับลูกิลิสก็โอ้โหยากเหมือนกันนะฮะสำหรับตัวผู้เล่นที่มันจะมองว่าแบบนั้นนะครับความพร้อมไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับทั้งคู่ในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยนะครับโครเอเชียต่อถึง2ลูกครึ่งเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเจอกันเนี่ยต่อ2ลูกเนี่ยนะครับก็ชนะไป 2-0 นะครับแต่วันนี้ราคาที่ออกมาวัดใจให้ได้เสีย อ่ะ นะครับแต่คุณจะมองทางไหนเหมือนกันนะครับวัดใจให้ได้เสียเหมือนกันครับแต่ราคาค่าน้ำเนี่ยนะฮะตอนนี้วิ่งมาทางด้านของ โครเอเชียพอสมควรเลยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เป็นเกมที่บอกว่าเปิดราคาออกมาให้ได้เสียเนี่ยมันก็น่าติดสนใจเหมือนกันฮะว่าคุณจะเลือกอยู่ฝั่งไหนนะครับแต่มีบางสำนักที่เปิดมา2ลูกควบไหลไป2ลูกครึ่ง นะครับแต่ว่า โครเอเชียเจอกับทางด้านของรัสเวียเนี่ยนะครับมี 2-0 3-0 มันก็ช่างใจเหมือนกันดังนั้นบอลหน้าเดียวครับเลี้ยวไปที่โครเอเชียแล้วกันนะฮะสำหรับคู่นี้ผมมองว่านะครับมันก็ไม่น่าจะ เกิน คือมันเปิดมาให้ได้เสียเหมือนกันนะครับเหมือนถ้านัดอื่นๆเปิดมาแค่2เม็ดหรือลูกขั้วครึ่งครบลูกประมาณนี้มันอาจจะมีกินโหดแต่เกมนี้นะครับถ้าจะวัดใจจริงๆผมวัดใจไปที่บอลต่อแล้วกันนะครับฟันธงที่โครเอเชียครับ คู่สุดท้ายครับไซปรัสเจอกับสกอตแลนด์นะครับเป็นบอลหน้าเดียวอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับวันนี้สกอตแลนด์บุกมาต่อลูกควบไหลไปเป็นลูกครึ่งแล้วนะครับไหลส่งพอสมควรนะครับราคาพูก็ยังคงมีให้เห็นกันว่าเป็นต่ออย่างชัดเจนเลยนะครับสูงต่ำเปิดแค่2ลูกครึ่งฮะสกอตแลนด์อยู่อันดับที่1นะครับมี12แต้มชนะ4แต้มชนะ4เกมรวดเลยนะครับได้9เสียแค่1ประตูเท่านั้นส่วนไซปรัสนะครับหลังท้าย นะเป็นทีมที่ เป็นชาติที่ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ในเรื่องของผลฟุตบอลนะน่าจะไปเอาดีทางด้านเรื่องอื่น นะครับทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกัน4เกมที่ผ่านมาครับเป็นไซปรัสแพ้ทั้งหมดแล้วก็ในเรื่องของการทำเงินเนี่ยสกอตแลนด์ทำได้ดีด้วยครับ 3-0 2-1 2-1 2-1 นะครับแต่ไม่น่าขาดนะครับส่วนเกมของไซปรัสในรายการนี้นะครับแพ้สกอตแลนด์ 3-0 ครับเกมแรกนะครับแล้วก็แพ้จอร์เจียนะครับแพ้นอร์เวย์นะฮะโดนแน่นะครับสกอร์สูงเกือบทุกเกมเลยนะครับสำหรับทางด้านของไซปรัสส่วนสกอตแลนด์ครับ4เกมที่ผ่านมาชนะนะครับไซปรัสชนะสเปนด้วยชนะนอร์เวย์ชนะจอร์เจียเก็บเรียบแล้วก็เก็บราคาทั้งหมดเลยนะฮะดังนั้นอยู่ในช่วงที่ top form จริงๆสำหรับสกอตแลนด์ในช่วงนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเรื่องสภาพนักเตะนะครับส่วนไซปรัสจะเจอสเปน4วันถัดไปสกอตแลนด์เจออังกฤษนะครับเป็นเกมกระชับมิตรทีมชาตินะก็จอห์นแม็กกินนะครับยืนอยู่ในแดนหน้ารวมถึงนะครับลินคอนนะครับไดเครสนะครับสกอตแม็กโทมิเนนะครับแจ็คเฮนรี่ไอรอนฮิสกี้นะครับคีแรนเทนนี่แอนดรูโรเบอร์สันฮะนี่นะครับ แองกัสกันนะครับก็เป็นตัวหลักทั้งหมดนะฮะก็เป็นตัวที่ดีกว่าไซปรัสอยู่แล้วนะฮะไซปรัสไม่ต้องพูดถึงนะครับยากนะครับก็มีทางด้านของอเล็กซานดรอสกูกิชเท่านั้นเอง แผงหลังนะตัวอื่นไม่ค่อยที่จะรู้จักคุ้นชื่อคุ้นหูกันเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตามกันอยู่เนี่ยนะครับก็มาดูครับสกอตแลนด์ครับมีจอห์นแม็กกินนะครับลินคอนไดเคสนะครับคัลลัมแม็กเคเกอร์นะครับบิลลี่กิลมอร์ฮะตัว ที่เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับเอรอนฮิกกี้ครับสกอตแม็กโทมิเนจากแมนยูนั่นเองครับดูโรเบร์ตสันจากลิเวอร์พูลนะครับคิวแรนเทนนี่นะครับไรอันพอเชลแจ็คเฮนรี่ผู้รักษาประตูเอนแองกัสนะครับกันนะส่วนทางด้านของไซปรัสมาหลัง5นะครับมารับอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับโดนยำใหญ่อย่างแน่นอนดังนั้นนะครับน้ำเชี่ยวอย่าเป็นเรือขวางนะ นะครับมันก็ราคาไหลส่งทางนั้นดังนั้นของวันนี้เนี่ยนะครับไม่น่าจะพลาดสำหรับสกอตแลนด์เหมือนกันครับสำหรับเกมนี้เขาจะสร้างสถิติต่อไปนะครับมีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับพักหลังมาเป็นทีมที่เป็นชาติที่นะครับเล่นค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยครับสำหรับทางด้านของสกอตแลนด์นะในผลงานในระดับทีมชาตินะครับดังนั้นเกมในคู่นี้ผมคิดว่าก็บอลหน้าเดียวเนี่ยน่าจะวิ่งไปที่นะครับสกอตแลนด์มากกว่านะครับ4ตัวโชเน่วันนี้นะครับอยู่ที่ทางด้านของ จอร์เจียนะครับสโลวาเกียรวมถึงโครเอเชียแล้วก็สกอตแลนด์นะครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะร่ำร่ำรวยๆในการทำ ผลงานในการลงทุนของทุกท่านบอลค่อนข้างง่ายนะที่จริงอะนะครับวันนี้อย่าคิดมากนะครับกดไป <laughs> แล้วก็จะร่ำร่ำรวยๆเฮงกันทุกท่านทุกคนครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ